สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความร่มเย็น กับช่องดีขึ้นทุกวันด้วยธรรมะครับ คุณผู้ฟังครับ เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า ในยุคสมัยนี้ดูเหมือนว่าขีดความอดทนของคนเราจะสั้นลงเรื่อยๆ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว เน็ตต้องเร็ว อาหารต้องเร็ว การตอบแชทต้องเร็ว พออะไรไม่ได้ดั่งใจนิดหน่อย ไฟโทสะมันก็พร้อมจะลุกพรึบขึ้นมาทันที ขับรถอยู่ดีๆ มีคนปาดหน้า ไฟก็ลุก ทำงานอยู่ดีๆ ลูกน้องไม่ได้เรื่อง ไฟก็ลุก กลับมาบ้าน แฟนบ่นนิดหน่อย ไฟก็ลุก อาการหัวร้อนเหล่านี้ หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาของคนสู้ชีวิต แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ไอ้เจ้าไฟกองเล็กๆ ที่เราจุดมันขึ้นมาวันละหลายๆ รอบเนี่ย มันกำลังเผาผลาญสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเราไปโดยไม่รู้ตัว มันเผาความสุข เผาความสัมพันธ์ เผาสุขภาพ และที่สำคัญที่สุด คือมันกำลังเผาบุญกุศลที่เราอุตสาห์สะสมมาให้มอดไหม้ไปในพริบตา หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านเคยเปรียบเทียบเรื่องความโกรธเอาไว้น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่า ผู้โกรธย่อมฆ่าตัวเองตาย ไม่ได้หมายความว่าเอามีดมาแทงตัวเองนะครับ แต่หมายถึงการฆ่าความดีงามในใจตัวเองให้ตายลง วันนี้ผมจึงอยากชวนทุกท่านมาเรียนรู้วิชาดับเพลิงฉบับหลวงปู่ดู่ครับ เราจะมาดูกันว่า เมื่อต้องเจอกับคนพาล เจอกับคนที่ไม่น่ารัก หรือเจอกับสถานการณ์ที่ชวนให้ปรี๊ดแตก หลวงปู่ท่านมีวิธีวางใจอย่างไร ทำไมท่านถึงสอนว่า คนดีไม่ตีใคร คำนี้ลึกซึ้งมากนะครับ ไม่ใช่แค่การชกต่อย และท่านมีเคล็ดลับวิชาอุเบกขาอย่างไร ที่จะช่วยให้เราอยู่ร่วมกับคนเฮงซวยได้ โดยที่ใจเราไม่ตกนรกตามเขาไป ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนโกรธง่าย หายยาก หรือกำลังเหนื่อยใจกับคนรอบข้าง คลิปนี้คือยาเย็นขนานเอก ที่จะช่วยดับร้อนในใจคุณให้สงบลงได้ทันทีครับ ส่วนที่ 1 คนดีไม่ตีใคร ถอดรหัสธรรมชั้นสูง เริ่มต้นกันที่อมตะวาจาของหลวงปู่ดู่ที่ศิษย์วัดสะแกทุกคนท่องจำได้ขึ้นใจครับ นั่นคือประโยคที่ว่า คนดีไม่ตีใคร ฟังผ่านๆเราอาจจะเข้าใจว่า หลวงปู่สอนให้เราเป็นคนเรียบร้อย ไม่ไปชกต่อยตบตีกับชาวบ้าน ใช่ไหมครับ นั่นก็ถูกส่วนหนึ่งครับ แต่ในทางธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งแล้วคำว่าตีในที่นี้กินความหมายกว้างไกลกว่านั้นมากครับ หลวงปู่ท่านขยายความว่า การตีไม่ได้ใช้แค่มือหรือเท้า แต่รวมไปถึง 1. การตีด้วยวาจา คือการด่าทอ การพูดประชดประชัน การนินทาว่าร้าย หรือการพูดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ 2. การตีด้วยสายตา คือการมองค้อน การมองเหยียดหยาม หรือสายตาอาฆาตมาตร้าย 3. การตีด้วยความคิด อันนี้สำคัญที่สุด คือการแอบด่าเขาในใจ การแช่งชักหักกระดูก หรือการผูกใจเจ็บ หลวงปู่ท่านสอนว่า ถ้าแกยังเที่ยวไปว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี แสดงว่าแกนั่นแหละที่ยังไม่ดีจริง เพราะคนดีจริงๆ เขาจะไม่มีเวลาไปเพ่งโทษคนอื่นครับ เขาจะเอาเวลามาดูจิตตัวเอง มาแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง ท่านลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราเห็นหมาตัวหนึ่ง เห่าใส่เรา แล้วเราลงไปเห่าตอบหมา หรือเราไปเตะหมา ถามว่า ในวินาทีนั้น ระดับจิตของเรากับระดับจิตของหมา ต่างกันไหมครับ แทบไม่ต่างกันเลยครับ เพราะเราลดตัวลงไป เกลือกลั้วกับโทสะเหมือนกัน แต่ถ้าเราเป็นคนดี ตามนิยามหลวงปู่ เมื่อหมาเห่า เราเดินหนี หรือเราเมตตามัน เราไม่ตีตอบ ทั้งทางกาย วาจา และใจ นั่นแหละครับ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการชนะใจตัวเอง ไม่ให้ไหลลงต่ำ หลวงปู่ท่านมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เกี่ยวกับนกแสก ท่านเล่าว่า สมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์องค์หนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ มีนกแสกตัวหนึ่งบินผ่านมาแล้วร้องแก๊กใส่ท่านด้วยความรำคาญ ท่านบอกว่า เชื่อไหม แค่จิตที่รำคาญ หรือจิตที่กระแทกกระทัน ตีใส่ผู้ทรงศีลเพียงแค่นั้น นกแสกตัวนั้น ตายไปตกนรกนานแสนนาน พระพุทธเจ้าผ่านไปหลายพระองค์แล้ว นกตัวนั้นยังไม่ได้ผุดได้เกิดเลย เรื่องนี้หลวงปู่ท่านยกมาเตือนสติลูกศิษย์ว่า อย่าประมาทในความโกรธแม้เพียงเล็กน้อย อย่าคิดว่าแอบด่าในใจไม่เป็นไรหรอก เป็นนะครับ จิตมันบันทึกหมด การที่เราไปตีคนอื่น สุดท้ายแรงสะท้อนนั้นมันจะกลับมาตีใจเราเองให้เจ็บปวดที่สุด ดังนั้น โจทย์ข้อแรกของการเป็นศิษย์หลวงปู่คือ หัดเป็นคน มือสะอาด ปากสะอาด ใจสะอาดครับ ใครจะร้ายมา ช่างเขา นั่นกรรมเขา เราอย่าร้ายตอบ รักษาใจเรา ท่องไว้เสมอครับว่า คนดีไม่ตีใคร ถ้าเผลอไปตีใครเมื่อไหร่ แม้แต่ในความคิด ให้รีบบอกตัวเองเลยว่า อ้าว เรายังไม่ดีพอนี่หว่า ต้องรีบแก้ไขแล้ว เมื่อเราตั้งหลักตรงนี้ได้แล้ว คำถามต่อมาคือ หลวงปู่ครับ แล้วถ้าเจอคนพาลจริงๆ หรือเจอคนที่หวังดี แล้วเขากลับทำร้ายเรา เราจะวางใจยังไง ไม่ให้ทุกข์ หลวงปู่ท่านมีนิทานเปรียบเทียบเรื่องคนตกเหว เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เรื่องนี้จะสอนให้เรารู้จักคำว่า อุเบกขาอย่างแท้จริง มันคืออะไรและทำอย่างไรไม่ให้ใจดำ ตามผมมาเจาะลึกกันต่อครับ ส่วนที่สองเมตตาพาตกเหว ทำไมคนดีถึงซวย คุณผู้ฟังครับ มีปัญหาโลกแตกอยู่อย่างหนึ่งที่คนใจดีมักจะเจอกันบ่อยๆ คือ เราอุตส่าห์หวังดีอยากช่วยเขา แต่ทำไมสุดท้ายเราต้องมาเดือดร้อนไปด้วย ทำไมเตือนแล้วเขาไม่ฟัง แถมยังมาด่าเรากลับอีก หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า ความเมตตาเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าเมตตาแบบขาดปัญญา มันจะกลายเป็นโทษทันที ท่านมีนิทานเรื่องหนึ่งที่ท่านชอบเล่าเปรียบเทียบให้ลูกศิษย์ฟัง เพื่อสอนเรื่องอุเบกขาครับ เรื่องมีอยู่ว่า มีชายคนหนึ่งเดินพลาดตกลงไปในเหวลึก ร้องครวญครางขอความช่วยเหลือ ทีนี้มีคนเดินผ่านมา4คนครับ คนที่หนึ่งเป็นคนมีเมตตา ความรักใคร่ปรารถนาดี พอเห็นคนตกเหวก็สงสารจับใจ กระโดดลงไปช่วยทันที ผลคือตายทั้งคู่ครับ เพราะเหวมันลึกและชันมาก คนที่สองเป็นคนมีกรุณา ความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ คนนี้ฉลาดหน่อย ยื่นมือลงไปดึง แต่คนตกเหวตัวหนักและกำลังตะเกียกตะกาย เลยกระชากคนข้างบนตกลงไปด้วย ผลคือตายทั้งคู่เหมือนกัน คนที่สามเป็นคนมีมุทิตา ความพลอยยินดี คนนี้อาจจะไม่ได้ช่วยดึง แต่ยืนลุ้น ยืนเอาใจช่วย จนลืมดูตัวเองว่ายืนอยู่ปากเหว สุดท้ายดินถล่ม ผลคือตกลงไปตายด้วยกันอีก คนที่สี่เป็นคนมีอุเบกขา ความวางเฉย คนนี้เดินมาดู เห็นแล้วว่าเหวลึกเกินกำลัง คนตกก็อาการหนักเกินเยียวยา และประเมินแล้วว่าถ้าลงไปช่วย ตัวเองก็ไม่รอดแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจไม่ลงไป แต่ยืนดูด้วยความสงบ แล้วรีบเดินไปตามคนอื่นที่มีเครื่องมือพร้อมมาช่วยแทน ผลคือ คนที่สี่รอดชีวิต และอาจจะกลับมาช่วยคนตกเหวได้ในภายหลัง หลวงปู่ท่านสรุปสั้นๆว่า เมตตาจะพาตกเหว ถ้าขาดอุเบกขา เรื่องนี้สอนใจเราได้ดีมากครับ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบแบกโลก หลายครั้งที่เราโกรธหรือเราทุกข์ ไม่ใช่เพราะเรื่องของตัวเองเลยครับ แต่เป็นเพราะเราพยายามจะไปดึงคนอื่นขึ้นจากเหว ทั้งที่เขาไม่อยากขึ้น หรือแรงเราไม่พอ เช่น ไปเตือนลูกน้องที่ดื้อรั้น ไปยุ่งกับญาติพี่น้องที่ติดการพนัน ไปเถียงกับคนที่กำลังหน้ามืดตามัว เมื่อเขาไม่ฟัง เราก็โกรธ เมื่อเขาทำไม่ได้ดั่งใจ เราก็ทุกข์ นี่แหละครับ คือเรากำลังกระโดดลงเหวตามเขาไปแล้ว ดังนั้น วิชาดับร้อนข้อที่สองคือการฝึกอุเบกขาครับ อุเบกขาไม่ได้แปลว่าแล้งน้ำใจนะครับ แต่แปลว่า การยอมรับความจริงว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ ถ้าช่วยแล้วเขาไม่รับ หรือช่วยแล้วเราจะตาย ต้องถอยครับ ต้องรักษาใจเราให้รอดก่อน รักษาความสงบของเราไว้ก่อน อย่าเอาความดีของเราไปแลกกับความพินาศของคนอื่น จำไว้นะครับ พระพุทธเจ้าโปรดสัตว์ได้เฉพาะคนที่สอนได้ คนที่สอนไม่ได้ พระองค์ก็ทรงวางอุเบกขา แล้วเราเป็นใคร เราเก่งมาจากไหน ถึงจะไปแบกคนทั้งโลกได้ วางลงเถอะครับ ปล่อยเข้าไปตามทางของเขา แล้วกลับมารักษาใจเราให้ร่มเย็นดีกว่า ส่วนที่ 3 เมื่อหลวงปู่โดนผีลองดี วิธีชนะโดยไม่รบ เมื่อเราวางอุเบกขาเป็นแล้ว ใจเราจะเริ่มเย็น แต่ถ้าวันหนึ่งเราโดนรุกรานล่ะครับ โดนคนมาหาเรื่องซึ่งหน้า เราจะทำยังไง ผมมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงของหลวงปู่ดู่ในสมัยที่ท่านออกเดินธุดงค์ครับ ครั้งหนึ่ง ท่านเดินธุดงค์ไปแถวชายแดนกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พื้นที่แถวนั้นขึ้นชื่อว่าเจ้าที่แรงและคนเล่นของเยอะ คืนนั้นหลวงปู่ปักกลดนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่เงียบๆ จู่ๆก็มีเสียงดัง ปั้ง ปั้ง เหมือนเสียงปืนหรือเสียงระเบิดดังขึ้นรอบๆกลด และมีก้อนหินปลิวว่อนตกลงมาใส่กลดท่าน เหมือนมีคนจงใจป่าใส่ นี่คือการลองดีครับ เจ้าที่หรือวิญญาณแถวนั้น เขาอยากรู้ว่า พระองค์นี้แน่แค่ไหน จะเก่งจริงไหม ถ้าเป็นคนทั่วไปคงวิ่งหนีป่าราบ หรือไม่ก็โกรธจนต้องลุกขึ้นมาด่ากราด หรือสวดคาถาไล่ผีสู้กันอุตลุดใช่ไหมครับ แต่หลวงปู่ดู่ท่านทำตรงกันข้ามครับ ท่านนั่งนิ่ง สงบ ไม่โกรธ ไม่ตกใจ และไม่สู้ตอบ ท่านกำหนดจิตแผ่เมตตาออกไป แผ่ความเย็นออกไป ท่านบอกกับสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นในใจว่า เรามาดี มาเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ได้มาเบียดเบียนใคร บุญกุศลใดที่เราทำมา ขอแบ่งให้พวกท่านด้วย ท่านใช้วิชา คนดีไม่ตีใครของจริงครับ คือใครจะตีมา ท่านไม่ตีตอบ แต่ท่านให้บุญตอบกลับไป ผลปรากฏว่า สักพักเสียงดังก็เงียบหายไป ก้อนหินหยุดตก บรรยากาศที่น่ากลัวกลับกลายเป็นความสงบเย็น และในนิมิตเจ้าที่เหล่านั้นเข้ามากราบขอขมาท่าน ยอมรับในความใจแข็งและความมีเมตตาของท่าน จนกลายมาเป็นผู้คอยดูแลรักษากลดให้ท่านตลอดคืนนั้น เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความโกรธระงับด้วยความโกรธไม่ได้ เหมือนไฟไหม้ ถ้าเราเอาน้ำมันราด ด่ากลับ สวนกลับ มันยิ่งลุกโชน วิธีเดียวที่จะชนะคือ ความนิ่งและความเย็นครับ ถ้าวันนี้มีคนมาด่าท่าน มาหาเรื่องท่าน ให้คิดซะว่าเขาเป็นคนน่าสงสารที่กำลังถูกไฟนรกเผาใจอยู่ อย่ากระโดดลงไปในกองไฟกับเขา ให้ท่านยืนอยู่บนตลิ่งที่เย็นสบาย มองดูเขาด้วยความเข้าใจ แล้วแผ่เมตตาให้เขาในใจว่า ขอให้เธอพ้นทุกข์เถิด อย่าได้จองเวรกันเลย ถ้าท่านนิ่งได้ ท่านชนะครับ ชนะใจตัวเองและชนะใจเขาด้วย ในที่สุด ถึงแม้เขาจะไม่เปลี่ยน แต่ใจท่านก็ไม่ร้อน ไม่ไหม้เกรียมไปตามคำเย้ายุของเขา นี่คือชัยชนะที่ขาวสะอาดและน่าภูมิใจที่สุดครับ ส่วนที่ 4 เมื่อไฟลามทุ่ง ต้องดับที่ต้นลม คุณผู้ฟังครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ ที่บอกให้ นิ่ง แต่ในสถานการณ์จริง เวลาโดนด่า โดนโกง หรือโดนเอาเปรียบ เลือดมันขึ้นหน้า ตัวมันสั่นไปหมด จะให้มันนั่งแผ่เมตตาตอนนั้น มันทำไม่ทันหรอกครับ จริงไหมครับ หลวงปู่ดู่ท่านเข้าใจธรรมชาติของปุถุชนดีครับ ท่านจึงสอนวิธีตัดไฟแต่ต้นลม หรือวิธีรับมือกับอารมณ์โกรธแบบเฉียบพลันเอาไว้ เทคนิคนี้เรียกว่า ดูจิต อย่าดูเขา ปกติเวลาเราโกรธ จิตของเรามันจะพุ่งออกไปข้างนอกครับ พุ่งไปที่หน้าคนด่า พุ่งไปที่คำพูดแย่ๆ พุ่งไปหาเหตุผลว่าทำไมมันทำแบบนี้ ยิ่งส่งจิตออกไป ไฟยิ่งลามทุ่งครับ เพราะไปเติมเชื้อฟืน หลวงปู่ท่านให้ทำสวนทางกันครับ ท่านบอกว่า ใครทำไม่ดี ช่างเขา ให้กลับมาดูที่จิตเรา ทันทีที่รู้สึกโกรธ ให้ดึงความรู้สึกกลับมาที่กลางหน้าอกตัวเองทันที ถามตัวเองว่า ตอนนี้ใจเราเป็นยังไง ร้อนไหม อึดอัดไหม เต้นแรงไหม ให้ดูความร้อนนั้น เหมือนเรากำลังดูแผลไฟไหม้ของตัวเอง อย่าเพิ่งไปสนใจคนจุดไฟ ให้รีบรักษาแผลตัวเองก่อน หลวงปู่เปรียบเทียบว่า เหมือนคนโดนยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ คนโง่จะมัวแต่วิ่งไล่จับคนยิง จะไปถามว่าใครยิง ยิงทำไม สุดท้ายพิษแล่นเข้าหัวใจตายก่อน แต่คนฉลาดจะรีบบ่งลูกศรออก แล้วรักษาแผลก่อนครับ วิธีรักษาแผลใจตอนโกรธ คือการภาวนา หรือหาอะไรเย็นๆมาลูบ หลวงปู่ให้ภาวนาสั้นๆในใจว่า เมตตา เมตตา หรือพุทโธ พุทโธ สวดอัดเข้าไปในใจ สวดรัวๆ ให้เสียงสวดมนต์มันดังกลบเสียงด่าในหัว หรือจะใช้วิธีกำพระที่เราคุยกันในตอนที่แล้วก็ได้ครับ กำพระไว้แน่นๆ ส่งความรู้สึกไปที่พระ ให้พระช่วยรับความร้อนแทน เชื่อไหมครับว่า ถ้าท่านดึงจิตกลับมาดูตัวเองได้แค่1 นาที ความโกรธที่เคยพุ่งปรี๊ดมันจะลดฮวบลงทันที เพราะความโกรธมันอยู่ได้ด้วยการคิดปรุงแต่ง พอเราหยุดคิดแล้วกลับมาดู ความโกรธมันจะอยู่ไม่ได้ครับ มันจะค่อยๆมอดดับไปเอง ส่วนที่ 5 ใครด่าเรา คนนั้นรับไป กฎแห่งการสะท้อนกลับ อีกหนึ่งกลมเม็ดเด็ดพรายที่หลวงปู่ดู่มักจะหยิบยกมาสอนลูกศิษย์ที่ชอบน้อยใจเวลาโดนนินทาหรือโดนว่าร้าย ท่านมักจะยกเรื่องราวในสมัยพุทธกาลมาเล่าครับ เรื่องของขวัญที่ไม่มีคนรับ ครั้งหนึ่ง มีพราหมณ์คนหนึ่งโกรธแค้นพระพุทธเจ้ามาก เขาเดินมาหาพระพุทธองค์ แล้วยืนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายสารพัด พระพุทธเจ้านั่งฟังด้วยความสงบ ไม่ตอบโต้แม้แต่คำเดียว พอพราหมณ์ด่าจนเหนื่อย พระพุทธองค์จึงตรัสถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าท่านเตรียมของขวัญหรืออาหารอย่างดีไปเยี่ยมญาติพี่น้อง แต่ญาติพี่น้องของท่านไม่ยอมรับของขวัญนนั้น ถามว่าของขวัญเหล่านั้นจะตกเป็นของใคร พราหมณ์ตอบอย่างไม่ลังเลว่า ก็ต้องตกเป็นของข้าสิ เพราะข้าเป็นคนเตรียมมา ถ้าเขาไม่รับข้าก็ต้องเอากลับไปกินเอง พระพุทธองค์จึงตรัสว่า เช่นเดียวกันพราหมณ์ ถ้อยคำหยาบคายและคำสาปแช่งที่ท่านนำมามอบให้เราในวันนี้ เราไม่รับ ขอให้ถ้อยคำเหล่านั้นจงตกเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวเถิด เรื่องนี้หลวงปู่ดู่ท่านสรุปความสั้นๆว่า เขาด่า ถ้าเราไม่รับ มันก็เข้าตัวเขาเอง เหมือนคนถมน้ำลายรดฟ้า น้ำลายย่อมตกลงมารดหน้าตัวเอง เหมือนคนขว้างธุลีดินทวนลม ฝุ่นย่อมปลิวกลับมาเข้าตาตัวเอง ดังนั้นเวลาใครด่าท่าน ใครนินทาท่าน ให้บอกตัวเองในใจเลยครับว่า ฉันไม่รับ ฉันไม่เปิดประตูบ้านให้ขยะพวกนี้เข้ามา ให้วางเฉย ให้ยิ้มรับแล้วเดินหนี คิดซะว่าเขาเอาของเน่ามายื่นให้ ถ้าเราไม่ยื่นมือไปรับสอย่าง มือเราก็ไม่เหม็น เขานั่นแหละครับที่ต้องแบกของเน่าก้อนนั้นกลับไปดมเองที่บ้าน นี่คือวิชาสะท้อนกลับที่ไม่ต้องใช้ไสยศาสตร์ แต่ใช้อุเบกขา ความวางเฉยเป็นกรอบสะท้อน ยิ่งท่านนิ่ง เขายิ่งร้อน ยิ่งท่านไม่รับ เขายิ่งหนัก นี่คือการแก้แค้นที่เจ็บแสบที่สุด โดยที่มือเราไม่ต้องเปื้อนเลือดเลยแม้แต่หยดเดียวครับ ส่วนที่ 6 ไขข้อข้องใจ ต้องยอมแค่ไหนถึงเรียกว่าดี คุณผู้ฟังครับ พอพูดเรื่องการระงับความโกรธหรือการให้อภัย หลายท่านอาจจะเกิดคำถามในใจว่า ถ้าเรายอมเขาหมด เราจะไม่กลายเป็นคนอ่อนแอเหรอ เขาจะไม่ยิ่งได้ใจเหรอ วันนี้ผมคัดเลือก3คำถามยอดฮิต ที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเป็นคนดี มาตอบให้หายข้องใจครับ คำถามที่ 1 ถ้าเรานิ่ง เราไม่ตอบโต้ เขาจะหาว่าเราโง่หรือเป็นคนอ่อนแอไหมครับ คำตอบคือ ท่านต้องแยกให้ออกครับ ระหว่างอ่อนแอกับอ่อนโยน คนที่อ่อนแอคือคนที่ไม่กล้าสู้ เพราะกลัว แต่คนที่เข้มแข็งจริง คือคนที่กล้าที่จะไม่สู้ ทั้งที่มีกำลังพอที่จะขยี้เขาได้ หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า ผู้ชนะคือผู้ที่ชนะใจตัวเองครับ ถ้าท่านนิ่งได้ในขณะที่เขาเต้นเร่าๆ ท่านคือผู้ชนะครับ เพราะท่านคุมเกมได้ ท่านคุมอารมณ์ได้ ส่วนเขากำลังตกเป็นทาสของความโกรธ ในสายตาคนมีปัญญา เขาจะมองออกครับว่าใครคือของจริง ดังนั้นอย่าไปแคร์สายตาคนพาลครับ ให้แคร์ความสงบในใจเราดีกว่า คำถามที่ 2 ทำดีกับเขาแล้ว แต่เขายังร้ายกลับมา ควรทำยังไงดีครับ เลิกคบดีไหมครับ คำตอบคือ หลวงปู่สอนเรื่องอุเบกขาไว้ชัดเจนครับ ท่านบอกว่า ใครทำดี คนนั้นก็ได้ ใครทำชั่ว คนนั้นก็ได้ ถ้าท่านทำดีแล้ว เขาไม่รับ ความดีนั้นก็ยังอยู่กับท่าน ไม่ได้หายไปไหน ส่วนการจะคบต่อหรือไม่ ให้ใช้ปัญญาตัดสินครับ การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่า ต้องทนให้เขาโขกสับตลอดไป ถ้าอยู่ใกล้แล้วมันร้อน อยู่ใกล้แล้วชวนกันทำชั่ว การเดินหนีหรือต่างคนต่างอยู่ คือทางออกที่ดีที่สุดครับ ไม่ใช่หนีเพราะโกรธ แต่หนีเพราะรักตัวเอง ไม่อยากให้ใจตัวเองต้องมัวหมองครับ คำถามที่ 3 มีความแค้นฝังใจมานาน พยายามลืมก็ลืมไม่ลง จะแก้กรรมยังไงดีครับ คำตอบคือ ความแค้นแก้ได้ด้วยการแผ่เมตตาแบบเจาะจงครับ หลวงปู่ท่านมีเคล็ดลับว่า ให้เรานึกหน้าศัตรูหรือคนที่ทำร้ายเรา แล้วอธิษฐานส่งบุญให้เขาบ่อยๆ บอกในใจว่า สิ่งที่เธอทำกับฉัน ฉันอโหสิกรรมให้ ขอให้เธอไปดี มีความสุขเถิด อย่าได้มาเบียดเบียนกันอีกเลย แรกๆ ใจมันอาจจะฝืนๆหน่อย แต่เชื่อไหมครับว่า พอทำบ่อยๆ ใจเรามันจะเริ่มคลาย จากที่เคยเกลียดเข้ากระดูกดำ มันจะกลายเป็นความเฉยเฉย เมื่อไหร่ที่ท่านนึกถึงหน้าเขา แล้วใจท่านเฉยได้ เมื่อนั้นล่ะครับ ท่านชนะแล้ว ท่านเป็นอิสระจากกรรมนั้นอย่างสมบูรณ์ บทสรุป ไฟมอดแล้ว ใจก็เย็น เราเดินทางร่วมกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เราอาจจะรู้สึกร้อนรุ่ม หงุดหงิดกับคนรอบข้าง มาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านได้รับถังดับเพลิงประจำตัวกันไปแล้ว ท่านได้เรียนรู้แล้วว่า คนดีไม่ตีใคร ไม่ว่าด้วยกาย วาจาหรือใจ เมตตาต้องมีอุเบกขาถึงจะไม่ตกเหว และใครด่าเราถ้าเราไม่รับมันก็คืนสนองเขาเอง การฝึกระงับความโกรธไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่นเลยครับ แต่มันคือการทำเพื่อตัวท่านเองล้วนๆ เพื่อรักษาบ้านคือจิตใจของท่านให้สะอาดร่มเย็นน่าอยู่ ไม่มีเขม่าวควันไฟ ไม่มีกลิ่นไหม้ของโทสะ ตั้งแต่วันนี้ไป ใครจะร้ายมาให้ยิ้มรับแล้วบอกตัวเองว่า ช่างมัน ใครจะนินทาให้บอกตัวเองว่า ฉันไม่รับ รักษาใจของท่านให้เหมือนใบบัวที่น้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ แล้วชีวิตของท่านจะพบกับความสุขที่ประณีต ความสุขที่เกิดจากใจที่เย็นและเบาอย่างแท้จริง และเพื่อให้การเริ่มต้นเป็นคนใจเย็นของท่านในวันนี้ มีพลังสูงสุด ผมขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่าน มาร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ และขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อปลดล็อกความขุ่นข้องหมองใจให้หมดสิ้นไปครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตให้เป็นสมาธิ พนมมือขึ้นที่หน้าอก หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงภาพหลวงปู่ดู่ หรือพระพุทธรูปที่ท่านเคารพ แล้วน้อมจิตกล่าวคำอธิษฐานไปพร้อมๆกันครับ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอกราบอาราธนาบารมี รวมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอได้โปรดเมตตา ดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า เป็นใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ขอให้ข้าพเจ้ามีสติรู้เท่าทันความโกรธ สามารถระงับอารมณ์และให้อภัยทานได้โดยง่าย หากมีใครล่วงเกินข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น เพื่อความหลุดพ้นจากเวรภัย และขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีใจที่ร่มเย็น เป็นสุข และสามารถดีขึ้นได้ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ